สนับสนุนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ Creative Thailand ต่อยอดวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปล้วง เจาะ เลาะ ลึก กับแนวคิดของผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในโครงการประกวดผลงานสร้างสรรค์ Young Creative Awards ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยนโยบายของรัฐบาล ซึ่งคุณอลงกรณ์พลบุตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้มอบหมายให้กรมทรัพย์สินทางปัญญา จัดทำโครงการ Young Creative Awards โดยร่วมกับเครือข่ายการ์ตูนไทยสร้างสรรค์สังคม เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้มีเวทีแสดงความสามารถ ส่งเสริมให้คนไทยเป็นนักสร้างสรรค์ นักประดิษฐ์ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ให้มีสินค้าใหม่ๆ ด้วยสมองสองมือของคนไทย ไปสู่สายตาของนานาประเทศครับ โดยในโครงการประกวด Young Creative Awards แบ่งการประกวดเป็น สี่ ประเภทด้วยกันครับ แต่ละคนนั้นจะสร้างสรรค์แนวคิดประดิษฐ์ผลงานออกมาแบบไหนกันบ้าง เราไปดูกันดีกว่าครับ การออกแบบสินค้าจากภาพลักษณ์ของผีตาโขน ที่จะต้องนำเสนอเอกลักษณ์ของผีตาโขน ซึ่งเป็นประเพณีที่ถ่ายทอดกันมาช้านานของไทย และผลงานที่ได้คว้ารางวัลชนะเลิศไปก็คือ ปากกา มนตรา ผลงานของสมประสงค์ศรีปัญญา นักศึกษาชั้นปีที่สอง คณะศิลปะและการออกแบบ สาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ มหาวิทยาลัยรังสิต เพื่อสร้างสีสันและลวดลายที่สดใส โดยนำสีบนหน้ากากและการแต่งกายของผีตาโขน ให้เข้าไปเป็นสีสันและลวดลายของปากกาได้อย่างลงตัวครับ
จริงโครงการนี้ดีมากครับ เพราะว่านอกจาก ที่เราเรียนหนังสือแล้วเราจะได้เห็นงานแค่กับเพื่อนๆ เราก็จะได้เห็นอะไรกว้างขึ้น ได้เห็นงานของชาวต่างชาติที่ไม่เหมือนของเรา ที่สำคัญที่สุดคือได้เพื่อนครับ แรงบันดาลใจที่ได้ก็ได้มาจาก ประเพณีผีตาโขนนะครับ ก็จะมีความสนุกสนานแล้วก็สีสันที่เป็นเอกลักษณ์ เราก็นำสีสันที่เป็นเอกลักษณ์มาลงบนชิ้นงาน ก็เลยคิดว่าปากกาตัวปากกาเราจะสามารถถอดแยก part ออกมาได้ เพราะฉะนั้นตัวปากกาของแต่ละคนจะไม่ไม่เหมือนกัน หรือมีโอกาสน้อยมากที่จะตัวปากกาก็จะเหมือนกัน อีกทั้งก็ยังสามารถถอดแลกชิ้นส่วนกันได้ ถ้าอยากจะเปลี่ยนกับเพื่อนๆ หรือกับคนอื่นอะไรอย่างนี้ ก็อยากให้น้องๆที่อยากเป็นนักออกแบบ ก็อยากให้ฝึกฝนฝีมือเพื่อที่จะถ่ายทอดสิ่งที่อยู่ในหัว ออกมาได้ แล้วก็ ฝึกฝนแนวคิดที่เป็นแนวคิดที่เป็นรูปธรรม แล้วก็มีมีประโยชน์เป็นหลัก มากกว่า
ร่มสีหวานการออกแบบสินค้าโดยใช้ภาพลักษณ์ character หนูแจ๋ว ผลงานนี้ชื่อว่า Smile หนูแจ๋ว Umbrella ผลงานของวิชัยยุทธชาญปรีชา ชั้นปีที่หนึ่ง คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เป็นการสร้างร่มที่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย เป็นร่มของครอบครัวที่แทรกกลิ่นอายของความรักความเป็นห่วงกับคุณสมบัติพิเศษที่สามารถสื่อสารด้วยภาษาเขียนแทนคำพูดได้ครับ <laughs> อยากจะรู้จักกับเจ้าร่มคันนี้มากขึ้นแล้วสิครับ ถ้าอย่างนั้นอดใจรอสักนิดเดียว เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชม Smile หนูแจ๋ว Umbrella ร่มคันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจ และแตกต่างไปจากร่มทั่วๆไปบ้าง เราไปฟังเจ้าของผลงานบอกสรรพคุณของร่มคันนี้กันหน่อยดีกว่าครับ
พอได้โจทย์มาก็คือแบบเอามาคิดว่าเออเราจะทำเป็นอะไรดีก็ตอนช่วงที่ได้รับโจทย์จากอาจารย์นะครับมีหน้าฝนแล้วก็ฝนตกเกือบทุกวันนะครับผมก็เลยเออแบบคิดน่าจะเป็นร่มดีกว่าปัญหาที่เจอครับจะเป็นแบบติ๊กเกอร์ครับที่มันไม่ติดกับผ้าร่มอะครับเนี่ยครับ บางทีมันอาจจะลอกหลุดมาได้ครับไอ้ตัวที่เป็นตัวหนูแจ๋วเนี่ยครับ ต้องใช้ดินญี่ปุ่นระยะเวลาในการปั้นมันอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งอะครับกว่ามันจะแห้งกว่าดินญี่ปุ่นมันจะเซ็ตตัวครับ ทางกองประกวดนะครับเขาให้โจทย์มาต่อจากการออกแบบร่มว่า น่าจะมีของแถมนะอืมผมก็เลยคิดว่าเป็นตัว memo ดีกว่าพ่อแม่แบบอาจจะโน้ตอะไรให้ลูกว่าแบบกิจวัตรประจำวันว่าลูกจะทำอะไรก็พอประกาศว่าชนะแบบ ก็ ดีใจครับคือแบบเป็นครั้งแรกแล้วก็ เราอะยังไม่มีประสบการณ์อาจจะต้องพึ่งอาจารย์รุ่นพี่อะไรพวกนี้ครับเพราะว่าสำเร็จมาได้ก็เพราะพวกรุ่นพี่อาจารย์ด้วยครับ
ผลงานชิ้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ ชื่อว่าอัคคีสลาตัน แค่ชื่อก็ทำให้รู้สึกถึงความเข้มแข็ง รุนแรง และร้ายกาจเหมือนลีลาแม่ไม้มวยไทยของประเทศเรากันเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นผลงานของผู้ชนะเลิศ ในโจทย์การออกแบบ character เอกลักษณ์กีฬามวยไทย ของธนิตธนัทวราพรนักศึกษาชั้นปีที่สี่ คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นการออกแบบที่นำการ์ตูนมาผสมผสานเข้ากับกราฟิกลายไทย ที่มีเปลวไฟที่เหมือนลายกนก และยกศิลปะการต่อสู้ของมวยไทย ให้กลายเป็นฮีโร่ของคนในประเทศด้วยครับ
คิดคอนเซปต์โดยรวมก่อนนะครับว่า เราเนี่ยต้องการจะให้นักมวยออกมาเป็นยังไง ซึ่งผมไม่อยากให้นักมวยออกมาแบบ เหมือนคนทั่วไปอะไรเงี้ยฮะก็เลยจับตัวของไฟเนี่ยมาเปรียบเทียบความหมายกับคำว่ามวยไทยฮะไฟเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับเป็น สิ่งที่อันตรายฮะแล้วก็ มีอันตรายรอบด้าน ครับเหมือนกับกีฬามวยไทยที่เขา มีท่วงท่าที่แบบแข็งแรงดุดันแล้วก็ สง่างามเหมือนเปลวไฟอะไรเงี้ยครับ ครับก็เลยนำทั้งสองสิ่งนี้มารวมกัน ก่อนอื่นเลยต้องหาข้อมูลก่อนครับว่านักมวยเนี่ยมีท่าทางอะไรบ้าง แล้วก็เราก็นำมา ออกแบบลายเส้นจากดินสอนะฮะแล้วค่อยนำเข้าไปคอมเข้าไปในคอมพิวเตอร์ ก็จะมีถุงผ้านะฮะแล้วก็ ตัวเสื้อยืดเสื้อกล้ามอะฮะ ครับ แล้วก็จะมีตุ๊กตาโมเดล โครงการนี้ผมว่า เป็นโครงการที่ดีครับที่แบบ มีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนทำให้ อ่าวงการทางด้านการออกแบบเนี่ยเติบโตมากขึ้นมีการกระตุ้นการตื่นตัวมากขึ้น
ผลงานที่เหมือนการ์ตูนธรรมดา แต่ใครจะคิดไปล่ะครับว่าการออกแบบลวดลายกราฟิกลงบน character ซี อี ของสุพัฒชัยเชื่อธรรมสอน นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ผู้ชนะเลิศรางวัลการออกแบบลวดลายกราฟิกคนนี้ จะสร้างเรื่องราวมากมาย กับเจ้าการ์ตูนที่มีชื่อว่า Fish Eye ตาปลานักโทษกลับใจ โอ้โห ฟังจากชื่อไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่เรื่องราวของผลงานชิ้นนี้จะเป็นอย่างไร เราไปฟังจากเขากันเลยดีกว่าครับ
ตัวนี้มันชื่อว่าตาปานะครับ character ของมันจะแบบว่าเป็นเหมือนกับโจรซึ่งเมื่อก่อนมันจะโหดโหดเหี้ยมมากเลยครับแล้วมีวันหนึ่งเหมือนกับเมืองไทยมันยุคฟองสบู่แตกครับเจ้าตัวนี้ก็เลยแบบไปปล้น แล้วเหมือนกับว่าโดนจับก็เลยจะเป็นเหมือนกับนักโทษอะครับที่แบบโดนคุมขังสื่อว่าเป็นนักโทษแต่ก็มีลูกเล่นความน่ารักในตัวเองอะไรเงี้ยครับผม ผลิตภัณฑ์ที่ทำตอนแรกผมก็คิดเหมือนกับตัวเนี้ยเป็นเป็นลวดลายของเราแล้วแต่ถ้าเราจะเอาลายแค่หุ่นตัวเนี้ยไปแบบไปปริ้นลงบนเสื้อผมว่ามันก็ดูแบบ ไม่น่าสนใจครับมันเสียดายที่ผมแบบอุตส่าห์สนุกกับมันแล้วอย่างเช่นที่ผมทำออกมาครับก็คือจะมีเสื้อ แล้วก็จะมีแบบรองเท้าแตะซึ่งเป็นรองเท้าแตะแบบธรรมดาเลยครับรองเท้าแตะแบบรองเท้าฟองน้ำแล้วก็มีลูกกระตาตัวนี้ที่ทำขึ้นมาติดอยู่ที่รองเท้าสองข้างผมคิดว่าบางทีเราเราคิดแล้วเราก็ลองทำดูลองเริ่มมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้ครับมันเป็นผลดีต่อตัวเรามันก็ทำให้เราได้ได้เปิดตัวเองด้วยครับ
นี่เป็นเพียงแนวคิดและผลงานแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ เรายังมีโครงการ Young Creative Camp ที่เข้าไปท้าทายสมองของน้องๆนักเรียนทั่วประเทศ ให้ได้คิดประดิษฐ์และสร้างสรรค์ ให้เกิดชิ้นงานที่แตกต่างอีกด้วยครับ ยังมีตัวอย่างคนไทยอีกไม่น้อย ที่เขาสามารถมองก้อนหินให้เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ได้ ต่อยอดวันนี้หวังว่าจะช่วยสะกิดต่อมคิด ให้เกิดไอเดียสร้างสรรค์สำหรับผลงานของคุณได้เช่นกันครับ